รุก
Channel.
ครับผมก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ อากาศหนาวๆนี้เราก็มาอยู่กับ กระดานหมากรุกกันเหมือนเดิมนะครับ หมากสีแดงครับยังเป็น AI นะครับสำหรับหมากสีขาวนั้นเป็นของผู้เล่น POK ในกระดานนี้เราจะได้ เรียนรู้แล้วก็รับชมรูปแบบการผูกหมากรูปแบบการถอดหมากเข้าทำแต้มกันเข้าบุกโจมตีกันแบบไหนเราไปเริ่มรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานก่อนนะครับสำหรับผู้เล่น POK เลือกโคนตัวนี้ขึ้นมาครับ AI เลือกจับเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวแรกครับ โดดม้าขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น POK จะผูกหมากในลักษณะไหนครับในเกมนี้ ทะแยงเม็ดขึ้นมาครับสำหรับ AI ปูสองเบี้ยกลางกระดานขึ้นมาครับ จะเล่นม้าเทียมหรือเปล่า AI เราจะได้เห็น ม้าเทียม สู้กับม้าขวาหรือเปล่าครับโอ้โหจังหวะนี้ผู้เล่น POK นั้น บุกก่อนครับเลือกกินตัดเบี้ยกลางกระดานของ AI ครับ สมรภูมิที่ดีที่สุดตรงบริเวณกลางกระดานนะครับ กินตัดเข้ามา ยันเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาครับกะแรกหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น POK AI เดินโคนขึ้นมา ครับยันเบี้ยครับ AI กินตัดกำลังไป ใช้เบี้ยกินขึ้นมาครับสำหรับผู้เล่น POK เพื่อ ประคองลูก หมากไว้ครับนะครับเดินโคนตัวนี้ AI กินตัดนะครับจังหวะนี้ผู้เล่น POK ใช้เบี้ยกินตัดมา AI สวนด้วยโคนครับไม่ใช้เบี้ยกินนะครับ โอ้โหเราจะสังเกตเห็น หน้าขุนของฝั่ง AI นั้นโล่งเลยนะครับ โอ้โหโล่งไม่ทันไรเดินโคนขึ้นมาผูกกันไว้ครับ สำหรับ AI รู้ว่า หมากนี้ ใครจะ มีรูปแบบการถอดหมากเข้าทำแต้มที่ เด็ดกว่ากันนะครับ นะครับโยกมาเล่นริมกระดานฝั่งซ้ายครับสำหรับผู้เล่นโอเค เปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา AI โดดมาขึ้นไปครับไม่รู้จะทำอะไรครับ ม้าตัวนี้ ขึ้นโคนขึ้นมาผูกครับสำหรับผู้เล่น POK เสริมกำลัง ตั้งรับครับ เดินเรือมา เส้นนี้ครับสำหรับผู้เล่น POK กดขุนไว้เลย AI ยังเฉยๆครับ ขึ้นเบี้ยตรงนี้ขึ้นมา กินตัดเข้ามาครับสำหรับผู้เล่น POK AI เลือกใช้เบี้ยกินครับ เลือกใช้เบี้ยกินขึ้นมา ถึงจุดนี้ก็ยังสูสีนะครับ ดูว่าเกมนั้นจะพลิกอยู่ที่จุดไหนนะครับผม เดินเรือมา ตานี้ครับสำหรับผู้เล่น POK AI ชวนมาเล่นริมกระดานครับ จะยันหรือจะแลกครับจังหวะนี้ ไม่สนใจเลยครับ เลือกเดิน เรือมาผูกเบี้ยไว้ครับ มากดตานี้ไหมครับสำหรับผู้เล่น POK กินตัดครับ AI ก็ต้องใช้ม้ากิน จะเล่นเบี้ยสูงริมกระดานหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น POK AI โอ้โห เปิดเบี้ยตรงนี้ขึ้นไป เอาละสิครับ จังหวะนี้ ต้องแลกโคนครับ โอ้โห โคนแลกเบี้ยนะครับ จังหวะนี้ โดนลูกนี้ของ AI เข้าไป โดนแต้มนี้ AI ถอยม้าไล่โคน โคนบอกมาแล้วไม่มีถอยครับ บุกทะลวงขึ้นมาครับ โอ้โห ทวงโคนตัวนี้ AI คิดอะไรอยู่ครับเนี่ย เรามาดูกันครับ AI นั้นเริ่มถอดหมากบุกทะลวงเจาะเข้ามา ใกล้ขุนแล้วนะครับ ของฝั่งผู้เล่น POK ใช้เม็ดไล่ม้าครับ AI ม้า โดดนี่ AI ขึ้นม้ามาครับ ผูกกันไว้ จะบุกแบบไหนครับ เอาละครับ เบี้ยตัวนี้ริมกระดานได้ใช้ครับสำหรับผู้เล่น POK โดดม้ามาผูกโคนครับ AI ขึ้นโคนครับสำหรับผู้เล่น POK AI เดินเรือมาผูกม้าอีกชั้นหนึ่งครับ ดูว่า AI นั้นจะโชว์รูปแบบการถอดหมาก ผู้เล่น POK แบบไหนนะครับ ขุนของฝั่งผู้เล่น POK รู้สึกไม่ปลอดภัยครับ ต้อง หลบก่อนนะครับ AI ยันเบี้ยตัวนี้ขึ้นไป ฝั่งผู้เล่น POK ตอบโต้ด้วยการ ต่อเม็ดครับ เอาละสิครับ จังหวะนี้ AI จะตัดสินใจทำยังไงครับ โอ้โห ม้าตัวเบลเลอร์ขนาดนี้ครับ พูด AI บอก ใช้โคนแลกม้าเข้าไปเลย ตัดทำลายตัวหมากสำคัญของฝั่งผู้เล่น POK นะครับ ก็ต้องใช้ขุนขึ้นมากิน โอ้โหแล้วม้าจะซ้ำรุกหรือเปล่าครับ AI ไม่เหลือครับเดาใจ AI ถูกโดดม้ามารุกครับเป็นการทำรุกคาดนะครับจังหวะนี้ โอ้โหโดนแต้มนี้เข้าไปครับสำหรับผู้เล่นโอเคพลาดนิดเดียวเองนะครับเนี่ย น่าเสียดายจังนะครับ เอาละครับก็ต้อง หนีขุนครับ ยอมปล่อยเรือโอ้โห AI ไม่กินเรือครับเลือกกินเม็ดทำรุกครับ จะใจดีไปไหน ถ้าเป็นเราอาจจะกินเรือไปนะครับจังหวะนี้ ฝั่งผู้เล่นโอเคโดดม้ามากิน AI ไม่กินม้าครับ AI เดินเรือเข้าไปทำรุกครับโอ้โหไม่เห็นแก่กินนะครับ AI เป็นไงต่อครับเนี่ยผู้เล่นโอเค เหมือน AI กำลังต้อนเข้ามุมนะครับสำหรับขุนของฝั่งผู้เล่น POK ก็เป็นการบุกเกมบุกที่ดุเหมือนกันนะครับเนี่ย AI กินม้าครับจังหวะนี้ โอ้โหเก็บ ไปยังไงต่อครับสำหรับผู้เล่นโอเค เลือกเดินโคนตัวนี้ขึ้นมาป้องตั้งรับไว้ครับ เป็นการป้องกันเรือนะครับ เรือตัวนี้นะครับป้องกันเรือตัวนี้นะครับ ทำอะไรต่อครับ เดินเรือมาผูกโคนอีกชั้นหนึ่งครับ เอาละครับเป็นเรื่องแล้วทีนี้ จากรูปแบบการผูกหมากที่ เหนียวหนึบก็เริ่มที่จะ คลายความเหนียวแล้วครับสำหรับ รูปแบบการผูกของฝั่งผู้เล่นโอเคลุกไปหนึ่งทีครับ ม้าตัวนี้ผูกไว้โอ้โหสวยงามครับจังหวะนี้ จังหวะนี้โอ้โห ใจถึงพึ่งได้ครับสำหรับขุนของฝั่งผู้เล่น POK กินม้ากันเลยทีเดียว เราจะรอดไหมครับอย่างเงี้ยโอ้โห เรือตัวนี้จอดอยู่นานครับเดินมาทำรุกครับผม ก็ จบกันที่จุดนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีความมันแล้วก็มีความสนุกนะครับผมก็ไม่ได้จบกันที่ทำรุกจนนะครับเป็นการฝั่งผู้เล่น POK นั้นขอยอมแพ้นะครับผมถ้าจะหนีมาก็หนีมาตานี้นะครับ หนึ่งตาแล้วก็น่าจะจบด้วยช็อตนี้นะครับ ก็เป็นการทำรุกจนที่ช็อตนี้นะครับแต่ว่า ฝั่งผู้เล่น POK นั้นอาจจะประเมินวิเคราะห์เกมล่วงหน้าแล้วนะครับก็เลยขอยอมแพ้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความสนุกนะครับแล้วก็ถือว่าเราได้เห็นช็อตในการเข้าทำรุก จนของ AI ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่น่าศึกษามากครับสำหรับรูปแบบการถอดหมากเข้าทำแต้มของ AI นะครับแล้วก็รูปแบบการผูกหมาก ก็เป็นหนึ่งกระดานที่ถ้าเพื่อนๆพี่น้องที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยที่กำลังเริ่มหาแนวทางในการเล่นหมากรุกหรือว่าไอเดียในการ เล่นหมากรุก ก็น่าจะ นำไปปรับใช้แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้ในการรูปแบบการเล่นของตัวเองได้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์ได้บ้างนะครับผม ครับผมก็ขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับที่ได้เล่นหมากรุกด้วยกันแล้วก็ได้สร้างรูปแบบการเล่นแบบนี้เอาไว้ให้พวกเราได้รับชมแล้วก็ได้ศึกษาเพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ ก็ยังไงผมก็ฝากติดตามนะครับ ฝากกดติดตาม ช่อง รุก Channel ด้วยนะครับผมก็จะนำคลิปวิดีโอแบบนี้นำมาให้เพื่อนๆรับชมกันตลอดนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ อากาศหนาวไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
รุก Channel.